สวัสดีค่ะ ช่อง My Star นะคะ ละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ EP นี้จะเป็น EP ตอนก่อนจบนะคะ ซึ่งจะตรงกับ EP ที่ 16 ถึง EP ที่ 18 ตอนที่ 1 ค่ะ ที่จะฉายในวันที่ 4 5 6 ธันวาคมนี้ โสภิตาเข้ามาที่ห้องทำงานของเจดงงมากที่เห็นโต๊ะเกลี้ยงเกลาไม่มีของวางอยู่สักชิ้น โสภิตาเครียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจด โสภิตาและทัพทิมจึงมาที่คอนโดของพงษ์ป้าแว่นยืนกดมือถืออยู่แถวนั้นพอดี โสภิตาก็เลยถามว่า มาหาคุณพงษ์คุณพงษ์อยู่ไหม คุณพงษ์หายไปหรือป้า และแล้วมือถือของป้าแว่นก็ดังขึ้น ป้าแว่นมองที่จอแล้วก็รีบรับสาย เป็นสายของเจด โสภิตาก็ดีใจมากขอป้าแว่นคุยกับเจด แล้วก็ถามว่า ฉันเองนะ นายอยู่ที่ไหน เจดก็ตกใจจึงรีบตัดสายทิ้ง โสภิตาก็ยิ่งงงหนัก แล้วก็เครียดผิดหวังเดินออกไปกับทัพทิม เฮียถั่วได้ติดตามดูความเป็นไปของโสภิตา จึงรีบรายงานเจดบอกว่านางพญากลับถึงบ้านโดยปลอดภัยแล้ว เจดได้วางสาย กรีธาก็เดินเข้ามากับสืบ เจดจึงรีบลดมือถือลงทันที กรีธาต้องการให้เจดอยู่ในสายตาตลอด กรีธาเดินไปหยิบรีโมท กดเปิดทีวีให้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด พงโดนมัดมือไพล่หลัง หมอบขดอยู่ที่พื้นและถูกซ้อม กรีธาแกล้งทำเป็นโมโหสืบ เจดมองไปที่จอทีวีอีกครั้ง พงนอนหงายเลือดกบปาก เจดกำหมัดแน่น แค้นกรีธา ที่บ้านกลางสวนอยุธยาในวันต่อมา โสภิตาและสารวัตรพากันไปหาโพคินที่นั่น โสภิตาถามพ่อเรื่องเจดหายไปหลายวันแล้ว แล้วก็บอกว่ากรีธายึดอำนาจตาไปหมดแล้ว แผนที่ตาวางสายสืบไว้ในบริษัทเองก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เผาที่อยู่กับโพคินก็มองโสภิตาแบบเป็นห่วงมาก ที่หน้าบ้านของพงเจดจอดรถมอเตอร์ไซค์หน้ารั้ว มองเข้าไปในตัวบ้าน เห็นเตี่ยพงโวยวายกับป้าแว่น เจดกดมือถือโทรหาป้าแว่น เจดบอกว่า พงไปดูงานร้านอาหารของเพื่อนที่ญี่ปุ่น ป้าแว่นเล่าให้เตี่ยของพงฟัง สีหน้าของเตี่ยก็ดูดีขึ้น เจดรู้สึกผิดมากที่ทำให้พงต้องเดือดร้อนในครั้งนี้ อรวรรณเข้าไปที่บ้านของรวิน เพื่อไปค้นหาสมุดบัญชีเล่มที่เป็นชื่อของพ่อของรวินในลิ้นชัก แล้วก็เจอในลิ้นชักชั้นล่าง ระหว่างนั้น อรวรรณก็เอามือกุมท้องเพราะอาการมะเร็งกำเริบ ที่บริษัทอันธำรงกรีธาออกจากห้องน้ำเดินไปที่อ่างล้างมือกรีธาเห็นทูลในกระจกก็ตกใจ ทูลมาขอยืมเงินเพื่อแลกชื่อกับมือปืน ในเวลาเดียวกันโสภิตาและทัพทิมพากันไปยังหลุมศพของสรารินเพื่อเอาดอกไม้ไปวางระหว่างนั้น เห็นวันนั่งสลบพิงอยู่กับหลุมศพทัพทิมจึงร้องลั่น จากนั้นทั้งสองจึงรีบพาอรวรรณไปส่งโรงพยาบาล ทัพทิมเปิดกระเป๋าดึงบัตรออกมาแต่ทำให้รูปถ่ายใบหนึ่งหล่นลงมาที่พื้นตรงขาของโสภิตาเป็นรูปของสลาลินในชุดนักเรียนประถมถ่ายคู่กับอรวรรณในชุดนักเรียนประถมเหมือนกัน อรวรรณพอฟื้นขึ้นมาก็รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นโสภิตารีบตามไปด้วยความสงสัยแต่อรวรรณนั่งรถแท็กซี่ออกไปก่อนแล้ว โสภิตาเดินเข้าไปถามหมอและได้รับคำตอบ